สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการต่อหลอดใช้งานของหลอด LED นะครับ ซึ่งวงจรการต่อนะครับ เขาจะมีให้มาอยู่ที่ด้านซ้ายกับด้านขวาที่ตัวหลอดนะครับ เขาจะมีมาให้อยู่วงจรการต่อหลอด LED แล้วเรามาดูวงจรการต่อนะครับ มีอยู่3วงจรนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหาในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดถึงสิ่งที่ขาดหายในคลิปนี้ก่อนนะครับโอเคครับในคลิปนี้นะครับ หรือวิธีการต่อใช้งานนะครับ จะมากับหลอด ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายมาอ้างอิงนะครับ ไว้ว่าวงจรแบบไหนต่อแบบที่ผมบรรยายอยู่นะครับ ก็คือต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ในช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยประสบการณ์ผมยังไม่สูงพอนะครับ ทั้งด้านการทำวิดีโอแล้วก็การตัดต่อผมก็ไม่มีนะครับผมคลิปวิดีโอที่ออกมาจึงดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่คลิปนี้ก็ตัดมาก็ฟังน่าจะรู้เรื่องมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายก็อย่างที่บอกนะครับ วงจรต่อใช้งานจริงที่อยู่ที่ตัวหลอดผมไม่ได้ถ่ายมาอ้างอิงว่าวงจรแต่ละวงจรเทียบกับวงจรการต่อใช้งานในคลิปวงจรไหนนะครับ อันนี้ต้องขออภัยผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ ผมจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ โอเคครับ ไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ
จรแรกวงจรนี้นะครับ จริงวงจรนี้เขาจะมี เหมือนตัว starter มาตัวหนึ่งนะครับ มาต่อตรงนี้แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เอาออกแล้วก็ต่อช็อตได้เลยช็อตตรงนี้มาเลย ต่อสายมาเลย ซึ่งตัวที่เขาให้มาน่าจะเป็นตัว สวิตช์ bimetal หรือเปล่านะ bimetal ก็คือถ้า LED มีความร้อนสูงๆเนี่ยมันจะตัดวงจรให้ประมาณนี้นะครับ โอเค วงจรแรกตัวแรกนะครับ ballast ซื้อมาเอา ballast ออกเลยนะครับ แล้วก็ต่อวงจรใหม่เลย แล้วก็ต่อตามนี้ ซึ่งวงจรการต่อก็บอกแล้วนะครับ เขาจะมีอยู่แถวขั้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาจะมีบอกมาให้ อันนี้คือวงจรที่โคมนะครับ ที่โคมก็จะมีขาหลอดอยู่2ขาใช่ไหมครับ ก็ต่อประมาณนี้ครับ การต่อแบบนี้เคยสลับข้างดูนะครับ ก็คือสลับข้างนี้มาข้างนี้ ข้างซ้ายมาข้างขวาก็คือใส่ไม่ได้ฟิกไว้ว่าฝั่งนี้ลายฝั่งนี้ neutral แต่เคยสลับดูก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ใช้งานได้แต่จริงๆแล้วก็คือข้างในมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ถ้า mark ขาไว้จะดีครับ ถึงมันไม่เป็นไรก็ไม่รู้ว่าผลข้างหน้ามันจะทำให้หลอดเสียไวหรืออะไรยังไงก็เราก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้า mark ฝั่งได้ก็ดีฝั่งนี้ฝั่ง line ฝั่งนี้ฝั่ง neutral อันนี้นะครับโอเคมาดูอีก2วงจรนะครับ อีก2วงจรก็จะมีวงจรนี้ครับวงจรเนี้ยวงจรแรกจะมีฝั่งหนึ่งช็อตฝั่งหนึ่งต่อ line กับ neutral นะครับ อันนี้วงจรที่ภูมิหลอดก็จะมีขาหลอด2ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ช็อตฝั่งนี้ก็ต่อ line กับ neutral เข้า ซึ่ง วงจรการต่อก็เหมือนกันนะครับที่ตัวหลอดก็จะมีวงจรการต่อมาให้ก็ดูทั้งสองฝั่งนะครับวงจรนี้นะครับถ้าเรากลับขั้วจะเกิดอะไรขึ้นคือกลับฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้โดยฝั่งนี้มันช็อตอยู่แต่จริงๆแล้วเขาให้ต่อ line neutral เข้าฝั่งนี้แต่เราไปกลับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็น่าจะช็อตนะครับเพราะว่าเคยมีน้องๆเขาทำอยู่วงจรนี้นะครับก็สลับข้างก็การยุ่งยากการใช้หลอด LED ก็จะมีข้อนี้ครับการเลือกวงจรแล้วก็การต่อวงจรว่าจะเอาวงจรการต่อแบบไหนเวลาเราจะซื้อนะครับถ้าแบบกลับข้างได้เหมือนแบบแรกก็โอเคหน่อยแต่ถ้าแบบนี้กลับข้างแล้วมันน่าจะช็อตนะครับเพราะว่าเคยเห็นน้องๆเขาต่ออยู่ส่วนอันถัดมาก็วงจรนี้นะครับวงจรนี้ต่อประมาณนี้ครับก็คือลายกับ neutral เข้าขาเนี่ยที่โคมฝั่งนี้ก็ ปล่อยไว้เฉยฝั่งหนึ่งก็ต่อ line neutral เข้าแค่นั้นเอง ballast เอาทิ้งนะครับที่พูดมา3วงจรเนี่ย ballast ไม่ต้องใช้จริงๆแล้วมันน่าจะ วงจรเดียวกันกับวงจรข้างบนเนี่ยครับคือในตัว LED เนี่ยเขาช็อตมาข้างในมาให้อยู่แล้วครับเขาเลยก็วงจรที่ให้มาที่ตัวหลอดก็จะเป็นมีรูปประมาณนี้ครับก็น่าจะกลับข้างไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้ากลับข้างก็น่าจะช็อตนะครับก็เวลาติดตั้งก็ mark ขาไว้สักหน่อยก็ดีแล้วก็คนซ่อมก็คนเดิมก็โอเคถ้าคนซ่อมคนใหม่ก็ถ้าคาดไม่ถึงก็ลำบากเหมือนกันนะครับโอเคครับการต่อหลอดใช้งานหลอด LED ก็วันนี้ก็นำเสนอประมาณนี้ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ